แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับ เหมือนเดิมใกล้จะเข้าสู่ 90,000 sub ละก็วันนี้นะครับ ได้รับมอบหมายมาเหมือนเดิม 50,000 บาท ไม่เน้นละ 200 เหรียญ เน้น 100 น้องเขาบอกมาเปลี่ยนแนวบ้าง คือเมื่อวานมันก็คุ้มแหละ แต่ว่าเปลี่ยนแนววันนี้เขาอยากวิจัยเขาอยากวิจัย เราจัดให้เราเป็นหนูทดลองอยู่ละ มาเด้ โอเคครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะวันนี้ เดี๋ยวเราลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือกี่นี่วะเนี่ยเหลืออีกเพชรเดียวเหรอ ได้ไหมเนี่ย วันนี้คือน้องเขาบอกว่าเน้นไปที่ฝั่งซ้าย สีฟ้ามันจะออกวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ร้อยที่เด็ดนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอ กูว่าการ์ดข้างในแปลกๆแล้วเงี้ย ใช่เหรอเงี้ย เฮ้ย โอ้โห เพิ่งเป็นครั้งแรกที่กดร้อยแล้วไม่ออกฟ้า เชี่ยฟ้ารัวๆเลย เดือดจัด ไอดีนี้คุณต้องปรับเรทเหรอ เลย มีอยู่ประมาณดูแค่เลขหน้าครับ ง่ายๆ 17,000 ไม่ยาก ไม่ยาก บวกลบ เลือกตัวเบิ่มๆให้เหรอ จริงหรือเปล่า แต่เงินในเกมอะเยอะจริง โอ้โหได้มา900,000แล้วตอนนี้ หมื่นละ200,000ได้มาล้านล้าน เดี๋ยวขอนับบวกแปดก่อนเมื่อวานต้องเท้าความไปก่อนเมื่อวาน 50,000 แรก 46 ใบ 50,000ที่2 44ใบวันนี้ผมรู้สึกว่าได้มากกว่าเดิมแต่ไม่รู้สรุปออกมามันจะเท่าเดิมหรือเปล่านะหรือน้อยกว่าเดิม ลองดูลุ้นบวก8อ่ะ25โอ้โหกูว่ามากกว่าเดิมละ25บวก18ฮะ43แล้วใบนี้ปกติไม่ได้อยู่ในกิจด้วยนะ ถ้าสมมตินับ44แล้วอ่ะ64 69ใบเชี่ยแค่เปลี่ยนจากกดทีละฝั่ง legend มากดฝั่ง epic อ่ะห่างแบบห่างชั้นกันมากอ่ะ 50,000 เมื่อวานเว้ยแต่เมื่อวานอ่ะคุ้มไง เน้นคุณภาพไม่เน้นปริมาณ วันนี้เน้นปริมาณ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปดู <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมากกว่าเดิม30ใบ20กว่าใบ แต่ผมต้องหาตัวไปเคลียร์ก่อนน้องเขาบอกว่า ตีบวกทิ้งได้เลย อุ๊ย ชิมลางไปก่อนนะ ก่อนเชฟ LN จะมา <laughs> อุ้ย 60,000 เลยเหรอ เอามา5ใบนี้แล้วเดี๋ยวเราลุ้นบวก8ยาวๆ70ใบ TS เฮ้ยบาเป้ มึงอย่าบอกนะดูบ่อยอะ ไม่ใช่อะ ไม่ใช่อุ้ย cross เหรอ 10,000 20,000 วะ ฮะ ตาแต่งดีถือว่าเป็นการ์ดอ115ไม่แย่ เชวัน ใครวะ คิมิด อุ้ย 60,000 ว่ะโกเลสกาเฮ้ยมันออกดียังวะ ฮึ สารต่อจากเมื่อวานไปหน่อยเว้ย <laughs> ไม่อยากเทียบกับเมื่อวานเลยมันทุเรศว่ะ สู้ไม่ไหวว่ะ โฟฟาน่าตอนนี้อยู่ทีมเดียวกับโรนลโดป่ะวะถ้าจำไม่ผิด ไปอยู่ทีมซาอุ แรชฟอร์ด โอ้โห ลาปอต โอ้โห หวังเยอะไป โอเคมาหมดทีนี้เหลือแต่ลุ้นบวก8แล้วเริ่มจาก3ถึง8ก่อนมีทั้งหมด18ใบ เดี๋ยวต้องมีช็อตกดรัวเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ใช่ทีเดียว18นะขออนุญาต ไปตาม จังหวะแล้วกันนะแล้วแต่สภาพอารมณ์ ยากกว่าที่ใบเนี้ย แต่ยังไม่ร้อนอย่าเพิ่งหงุดหงิดอย่าเพิ่งหงุดหงิดต้องใจเย็นก่อน ต้องฮึบไว้ก่อน เฮ้ย วอลเกอร์ เฮ้ย โอเค ถ้าใบนี้มันมาระเบิดพลังเลยมันก็จะเวอร์ไปมันใจเย็นไปก่อนมันยังไม่ใช่โอ้โหเพิ่งเซตแรก มา เป้เบนเซม่า โอ้โห เชี่ย บัปเป้ปะเบนเซม่า CF ปะบัปเป้อองดีอะไรอย่างงี้ปะเย้ เอาไม่เป็นไรมาก่อนบวก8เทเซเก้วะ ตัวแม่งเยอะดีนะพูดถึง LN จัดแม่ง เหี้ยก็จะออก LN นี่สุด คือต่อให้บวก8ก็ยังไม่ลั่นใช่ไหมตัวเนี้ยมันเหี้ยผมลุ้นใครวะโอเว่นโอ้ยเหี้ยเสียดาย มึงไม่เป็นกองกลางมึงไม่เป็นกองลงกองหลังวะไม่แย่สำหรับ3-8แต่ว่าช่วงนี้เราต้องเริ่มหวังแล้วนะ เฮ้ย กูไม่รู้ กูว่าแล้ว <laughs> คือผมอยากจะเฟกตัวเองว่าแบบกูไม่รู้ว่ามีซอนกูไม่รู้ว่ามีซอนอะถ้าเป็นซอนบวก7มันก็ได้อยู่ ตัวล็อกอ่ะตัวล็อกโอเค ไม่รู้เอาใหม่ ใครวะ โอ้โหลูกรักพี่ฟาน เจอราร์ดแลมพาร์ด อ้าวเอาแสนเดียวเองเหรอเอาไม่รู้เอามาก่อน <laughs> แสนเดียวเองเหรอ พี่เจิด โอเคถือว่ามาช่วย เติมเต็มกันเข้าไปก่อน สปอตไลท์ ประเทศเฮียอะไรเฮ้ย โอซิมเฮนบ้าประเทศเนี้ยไอ้เหี้ยในหัวผมมันไม่มีใครแล้วมึงยังมีมึงอีกเหรอ อาโวนิยี่ ไม่แย่ไม่แย่100,000ใบละแสนแบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน เฮ้ย มาสักทีนะรออยู่นะ กูรออยู่นะเว้ย โอ้โห พอเป็นประตูแม่งจบเลย ชากิรี่แม่งแพงเว้ยผมได้ข่าวมานะปีเนี้ย ขายนอกได้ด้วย มา เปริสิตอีกตัวโอ้โห มึงเป็นใครเนี่ย ฮึบ ป๊อกบา เวลาเปลี่ยนเลทก็เปลี่ยนอ่ะ เฮ้ย มึงเอาอย่างเงี้ยเหรอ เอาแน่จริงมึงมาเลยดิ เฮียเอาแต่อย่างนี้มันมาบวก8มึงมาเฮียหลายรอบว่าคือแม่งขยันมาด้วยดิ2ตัวละ ที่วันนี้มันอารมณ์มัน เฮ้ย นี่ 180,000พอได้ไหมขายได้ปะวะ นี่ไงพูรัวๆฮะ อุ้ย ดัมสการ์ด ไป90,000รู้แต่ว่าตอนเนี้ย มืด มืด เปปี้เหรอ ไอ้เหี้ยมาทุกวัน มาทุกวัน มาจนกูเดาถูกอะและไอ้มาอย่างเงี้ยแม่งมาบวก8ทุเรศ ของหน้าอิตาลี อิตาลีมันต้องตำแหน่งเหี้ยหรอวะ แบ็กซ้ายเหรอมาเรนี่ แล้วมีอารมณ์มาเกี่ยว เฮ้ย ใครวะ โอ้โห กูอยากเป็นลมแบบมึงอะไอ้มาควินยอสมึงไม่ต้องทำท่าให้กูเห็นหรอก เฮ้ย แล้วแม่งดีใจถ้าเป็นลมทุกคน มึงเป็นส้นตีนเลยสัส ยังไม่ได้ครับตัวหนักๆวันนี้ไม่มา <coughs> ไม่แต่คือถ้าแค่เอาไปเทียบกับเมื่อวานอะ ก็ไม่เห็นฝุ่นละมันยาก ไอ้เจ้าเปิดเฮียได้เนมาได้โจโค เจ้าของไอดีกำลังซับน้ำตาอยู่เนี่ย <laughs> กูไม่น่าเลย นี่ไง โอ้เห็นไหม เทียส เดี๋ยวเปิด2ใบเลยต้องมีบ้างวะ ช็อตพลิกเกม นี่ไงมาละโอซิมเฮน บวก5ไปก่อนไอ้เชี่ยโดนเพ่งเล็งวะ ปิด stream หนีแล้วแอบเปิดคนเดียว นี่ไง แซวเยอะเหรออึ๊บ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  เฮีย วันดวงแตกไอ้สัส600,000ผมคิดอยู่ว่ามันน่าจะแพง สังหมาจัดอะ ดูดิเกอร์ อุ้ย โอ้แม่งไม่รูดิเกอร์วะ เอามาให้มันดีใจไม่ลงแล้ววะ400,000ไอ้มาถ้ามาตั้งแต่แรกอาจจะได้สนุกอยู่นะแม่งมาตอนหลังอะมัน ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเทียนไม่ออกจริงวะ มึงเป็นใครอะ วันนี้คือ ไม่มันเลยวะวันเนี้ย ผมว่ามันก็ต้องมีวันแย่ๆว่ะไอ้เหี้ยวันนี้มันดูดิเหี้ยอะไร เฮ้ยมันอยู่บาเยิร์นด้วยเหรอ เก็บไว้ก่อนละกัน เราทำบาเยิร์นอยู่ พอนะกิจนี้พักแล้วเหรอ เจ้าหอยดีบอกพอละกิจนี้พอจริงหรือเปล่าอาจจะพอจริงอาจจะพอจริงตีบวกวารานอ่ะได้ หวดเลย ไม่ต้องกัน ไกน่าบอกกูขอเปิดกูขอค่าเนมาคืนนะเมื่อวานมึงเอาเป็นหนักเกิน เอ็มกับแพงมันขายดอกอีกแต่เอ้ยมาบวก8ติดก็อาจจะได้มีอะไรหน่อย ตีบวก8ไม่ติดมาหลายเดือนละ อัพซ้ำไม่ได้ใช้ว่ะเหลือ3อันเผื่อไว้เผื่อเขาไว้ตีตัวอื่นบอลล่ามา stat น้อยเว้ยปีนี้ไม่ได้แบบยังไม่น่าทุ่มขนาดนั้น